นี่คือสภาพบ้าน กำลังต่อเติมนะคะ ยังไม่เสร็จ อันนี้จะทำเป็นประตูอัตโนมัติ มีหน้าต่างค่ะ อันนี้น้ำตกนะคะ ไนแองการ่า อันนี้อะไรคะ
ค่าเหล็ก
เมื่อวานใช่ไหม
ยังยังไม่หมด
ยังยังไม่หมดเหรอ เดี๋ยวเจ๊ดู
ล้อยังไม่ได้นี่
อ่าโอเค
อันนี้ผมผมซื้อเพลาสแตนเลสมาให้
อืม
ไม่ได้เอาเพลาเหล็ก
ดีดี
สแตนเลส
เออ มอเตอร์ช่างยังไม่ได้ส่งให้พี่พัดดูเลยว่าจะเอาอะไรมั่งส่งมาทางไลน์แล้วกัน แล้วหญ้าเทียมสั่งมาหรือยังคะ
สั่งแล้วครับแต่ยังมาไม่ยัง
เออ เออ
ยังไง
อันนี้ยังไม่ได้เรียบร้อย เพื่อนก็จะมากันจังบอกบ้านยังไม่เสร็จ
ได้แล้วครับจะเสร็จแล้ว
ต้องมาทำคลิปวิดีโอให้เนี่ย ยังเต็มไปหมดเลย
ตรงมุมมันเดี๋ยวผมผมดูลายไม้มาให้ก็ได้ครับ
อ่าฮะ
เพราะมันต้องใส่ใส่มุมนอกมุมใน
อ่า ตีขอบใช้ขอบแบบไอ้ขอบ
ใช่
ขอบบัว
อ่าใช่ผมรู้อยู่
อ่า ลายไม้อ่ะ แต่มันเป็นอ่าเหมือนคล้ายๆพลาสติกเหมือนที่เจ๊ใช้ในบ้านอ่ะ เห็นปะ
ใช่
ช่างเห็นขอบนะปะ
เพราะนี้มัน อันนั้นมันต้องเว้นช่องไงเพราะว่ามันคนละลายกันไง
อ่าใช่เข้าใจ
มันเอาติดไม่ได้ติดปุ๊บเดี๋ยวใส่ขอบไม่ได้
อ่า
เพราะมันต้องใส่มุม นี้แล้วก็มุมนอกมุมนอกก็ต้องใส่
อืม ใช่ใช่ <coughs> ต้นไม้ตายหมดแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จ <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะ กล้วยไม้เราโอเค ตรงนี้เราก็จะทำเป็นที่แขวนกล้วยไม้
โรยมา
Someday อันนี้ <coughs> อันนี้เจ๊ทิ้งนะ จะมาทำผ้าทำอะไรก็ได้
มันใส่ได้ไหมครับ
มันก็ใส่ได้นะ ไปลองเอฟมางั้นแหละ เห็นเขาขาย ตัวมันเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ลูกน้องใส่
ช่างเอวเท่าไหร่
ผมยี่สิบเก้า
โอ้ยเอวเล็กอ่ะ
แต่ยางเดียวเท่าไหร่